พลังงานไฟฟ้ามีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของมนุษย์ทั่วโลก และเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยอำนวยความสะดวกในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การคมนาคม อุตสาหกรรม เกษตรกรรม หรือแม้แต่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ นอกจากนี้พลังงานไฟฟ้ายังส่งผลโดยตรงต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและนวัตกรรม ในภาพรวมของประเทศ ความต้องการใช้ไฟฟ้าจึงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวสู่อนาคต บริษัท Eternity Technology Engineering จำกัด จึงมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจหม้อแปลงไฟฟ้า ที่สามารถตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศ พร้อมรักษามาตรฐานด้านความปลอดภัย และคุณภาพของผลิตภัณฑ์ไว้อย่างมั่นคง บริษัท Eternity Technology Engineering จำกัด ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2544 โดยมุ่งมั่นก้าวสู่ผู้นำในการผลิต บำรุงรักษาและติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าและระบบไฟฟ้าชั้นนำของประเทศไทย ด้วยวิสัยทัศน์ที่เน้นคุณภาพและความปลอดภัย พร้อมทั้งใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัย และสังคมโดยรอบ ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี เราก้าวเดินเคียงข้างลูกค้าและพันธมิตรอย่างต่อเนื่อง พร้อมยืนหยัดในความเชี่ยวชาญของเราในด้านไฟฟ้าแรงสูง ตั้งแต่งานออกแบบ ติดตั้งระบบไฟฟ้า ไปจนถึงการให้บริการบำรุงรักษาหม้อแปลง และอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นของ Eternity ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ได้รับการรับรองในระดับสากล รวมถึงห้องทดสอบที่ผ่านมาตรฐาน ISO 17025 และผ่านการทดสอบคุณภาพจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ในทุกขั้นตอน เราให้ความสำคัญกับกระบวนการผลิตในทุกแผนก ตั้งแต่แผนกพันคอยแรงสูงและแรงต่ำ แผนกตัดเหล็ก และเรียงแกนเหล็ก และแผนกประกอบ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกผลิตภัณฑ์มีความแข็งแรงทนทาน พร้อมใช้งานจริง นอกจากนี้เรายังมีหม้อแปลง Cast Resin Dry Type พร้อมจำหน่ายเพื่อตอบสนองความหลากหลายของการใช้งาน เพราะเรารู้ว่าการบริการหลังการขายคือหัวใจสำคัญ Eternity จึงรับประกันคุณภาพสินค้านานถึง 5 ปี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เราคือทีมงานไทยที่มุ่งพัฒนาหม้อแปลงไฟฟ้าด้วยฝีมือคนไทย เพื่อร่วมขับเคลื่อนอนาคตพลังงานของประเทศอย่างยั่งยืน Eternity Technology Engineering จำกัด มุ่งมั่นมุ่งเน้นเรื่องการให้บริการ